ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาหนุ่มคงกระพันเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยค่ะเพราะว่ามีข่าวลือออกมานะคะว่าเขาเนี่ยเตรียมจะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกาหลังถูกผู้ใหญ่ช่องดังปลดแบบฟ้าผ่าค่ะ ทำเอาหนุ่มคงกระพันเนี่ยต้องปวดหัวคอยตอบคำถามอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะหลังจากที่ถูกปล่อยข่าว fake news ว่าเตรียมควงภรรยาแล้วก็ลูกๆเนี่ยย้ายไปสร้างหลักปักฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะหลังถูกผู้ใหญ่ช่องดังปลดฟ้าผ่าซึ่งเจ้าตัวก็ขอเคลียร์ประเด็นนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ไทยไม่ได้ย้ายไปต่างประเทศตามที่เป็นข่าวและข่าวนี้ก็มีผลกระทบในเรื่องความน่าเชื่อถือและก็ส่งผลไปถึงงานด้วยค่ะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีแต่ว่าพี่หนุ่มเองก็ขอไม่ฟ้องร้องแต่อย่างใดนะคะแต่ขอร้องว่าอย่าลงข่าวมั่วเพื่อหวังยอดคนดูส่วนเรื่องที่มีพระอาจารย์ทักว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะดีขึ้นพี่หนุ่มก็มองว่าเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแต่ยังไงก็ขออยู่ที่ไทยก่อนค่ะ
หลายคนเชื่อไปเลยเจอไปเจอประชาชนข้างนอกก็เชื่อไปเลยบอกเฮ้ยผมไม่ได้ไปไหนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคงคงมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยไปดูปรากฏว่ากดลิงก์เข้าไปดูที่เพื่อนแชร์มาให้ก็เป็นข่าวตามนั้นนะครับว่าหอบลูกสามหนีไปต่างประเทศโดนถอดปลดกลางอากาศอะไรต่ออะไรก็น่าจะเป็น fake news แบบคือคิดขึ้นมาเลยอ่ะเพราะว่ารูปที่ใช้อ่ะภาพที่ใช้ก็เป็นภาพที่ตอนที่น่าจะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวมั้งที่มีกระเป๋าเยอะๆหลายๆใบอ่ะคงไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ไปอยู่อเมริกาก็จะไปอยู่กับใครอ่ะมันก็ต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะมันมันมันคงลำบากมากอะไรเงี้ยในอนาคตไม่แน่แต่ว่าตอนนี้คงคงไม่ใช่มันก็กระทบชีวิตนิดนึงเพราะเวลาเราไปไหนมาไหนทุกคนก็คงคิดแบบมันต้องไปทำอะไรมาแน่เลยมันโดนปลดกลางอากาศมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะก็เสียความรู้สึกนิดนึงดูรุนแรงฟังดูแบบหนุ่มมันต้องไปทำชั่วนะเขาถึงได้ต้องปลดขนาดนี้แล้วก็ทางครอบครัวก็ตกใจจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ fake news มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาอ่านอะไรอะไรก็ต้องไตร่ตรองดีๆ